เรียกว่าปลาจิ้มฟันจระเข้นะครับนะนี่มาน้ำน้ำจืดนะครับนี่ โผล่มาแล้วนะครับ นี่ ครับเดี๋ยวจะลองจับขึ้นมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ได้แล้วครับนี่เป็นไง <laughs> ฝีมือไหมครับ นี่ครับปลากระทุงเหวเมื่อกี้จับขึ้นมาได้นะครับนี่ นะ เอาแล้วครับนั่นเลินตกจิงหลิวเล่นแต่เช้าเลยตัวแรกด้วยนะครับสายใหญ่นะนี่ นี่นะครับปลานอกน้ำนะครับ วันนี้ปลานี้นอกน้ำเยอะเลยนะครับ วันนี้เพียบเลยเต็มคลองเลยนะครับ ก็เมื่อกี้นี้นะครับ ไปยืนดู นักทอดแหที่บนสะพานนะครับ ก็ปรากฏว่าทอดแหได้ปลานิลและปลาแขยงเพียบเลยนะครับ วันนี้ปลานอกน้ำนะครับ ได้ไหม ปลาอะไรลอยบ้างเนี่ย ปลาตะเพียน วิกระสูบ วิกระสูบลอยเหรอ ตรงนี้เหรอ นั่นครับเป็นปลาสวายช๊อตบอดี้นะครับรวมทั้งปลาตะเพียนด้วยนะครับ รูปร่างกลมบล็อกเลยนะครับ
กดรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับน้ากบออกไปตีปลากระสูบที่หน้าท่อระบายน้ำใหม่ท่าน้ำพะเนียดนะครับ แต่บังเอิญไปเจอกับปลาแปลกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งน้ากบไม่เคยเห็นตัวเป็นๆมาก่อนนะครับ เคยเห็นแต่ในรูปภาพนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้อาจจะเรียกชื่อผิดไปบ้างนะครับ ซึ่งปลาตัวนี้มีชื่อว่า ปลาจิ้มฟันจระเข้หรือปลาม้าน้ำน้ำจืดนั่นเองนะครับ ก็มาติดตามรับชมกันเลยนะครับว่ารูปร่างของปลาชนิดนี้จะแปลกตาแค่ไหนนะครับโปรดติดตามรับชมเลยครับ ครับในระหว่างออกไปตีปลากระสูบนะครับบังเอิญเห็นคนมุงบนสะพานกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็น้ากบก็เลยแวะเข้าไปชมนะครับ ปรากฏว่า วันนี้ปลาน็อกน้ำเยอะมากเลยนะครับ ก็มีทั้งมือแหมือยิงปลานะครับ มายิงปลาและทอดแหกันเพียบเลยนะครับ ก็มาติดตามรับชมนะครับว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ
ข้างร้ายงั้นเลย
นี่นะครับปลาน็อกน้ำนะครับ วันนี้ปลานิลน็อกน้ำเยอะเลยนะครับ วันนี้เพียบเลยเต็มคลองเลยนะครับ ก็เมื่อกี้นี้นะครับ ไปยืนดู นักทอดแหที่บนสะพานนะครับ ก็ปรากฏว่าทอดแหได้ปลานิลและปลาแขยงเพียบเลยนะครับ วันนี้ปลาน็อกน้ำนะครับ วันนี้ ตกหน้าดินคงไม่มีปลานิลมากินนะครับ เพราะว่าปลามันน็อกน้ำอยู่นะครับนี่เพียบเลยนะครับ เต็มลำคลองเลยนะครับ จำนวนปลาน็อกน้ำชุมมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลกับปลาแขยงนะครับ ผม นี่นะครับ เพียบเลยนะนี่นาแพนะกบเพียบเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นักยิงปลาก็มากันเพียบเลยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ วันนี้ปลานอกน้ำยังไม่เจอตัวใหญ่นะครับ เจอแต่ตัวประมาณไซส์4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ นี่นะครับหน้าแพเพียบเลยนะครับผม หลังจากที่ไปยืนดูปลานอกน้ำได้พักใหญ่นะครับ ก็กลับมาตีปลากระสูบบ้างนะครับ ก็วันนี้มาเข้าหมายที่หมาย หน้าท่อระบายน้ำทำนบคลองขวดนะครับ ก็ พยายามตีอยู่นานเลยนะครับ ก็ไม่มีปลากระสูบเข้ามากัดเลยนะครับ ก็เลยลองแกว่ง หน้าท่อดูบ้างนะครับเผื่อจะเจอปลามากัดบริเวณหน้าท่อนะครับ ปรากฏว่าแกว่งไปประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็ไม่มีตัวมากัดนะครับ ก็เลย เปลี่ยนหมายใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหมายท่าน้ำพะเนียดนะครับโปรดติดตามรับชมนะครับ ครับในระหว่างที่นักกบเก็บเบ็ดเพื่อจะไปเปลี่ยนหมายตีกระสูบที่หมายท่าน้ำพะเนียดนะครับก็ปรากฏว่าเจอน้องท่านหนึ่งนะครับ
ปลาอะไรลอยมั้งเนี่ย ตะเพียน เฮ้ยกระสูบ เฮ้ยกระสูบลอยเหรอ
ก็มายิงปลาที่บริเวณใกล้ๆกับนักกบนะครับ
ตรงเนี้ยเหรอ
ปรากฏว่า ยิงปลากระสูบน็อกน้ำขึ้นมาได้1ตัวนะครับ ก็ไซส์ครึ่งกิโลกรัมได้นะครับ
ครึ่งโลได้
ครับและตอนนี้นักกบก็ขับรถมาถึงที่หมายท่าน้ำพะเนียดแล้วนะครับ แต่วันนี้โชคร้ายนะครับ ประตูน้ำไม่เปิดระบายน้ำนะครับทำให้การตีปลากระสูบวันนี้ น่าจะทำไม่ได้นะครับ เนื่องจากปลากระสูบจะชอบน้ำไหลแรงนะครับ แต่ก็มีความโชคดีบ้างนะครับ วันนี้เจอปลาแปลกชนิดหนึ่งนะครับ ตามมาดูเลยนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะ นี่นะครับ มาแล้วหนึ่งตัว มาเป็นฝูงเลยนะครับ วันนี้ นี่หนึ่งตัวตัวแรกมาแล้วนะครับ เหมือนม้าน้ำเลยนะนี่ม้าน้ำน้ำจืดนะครับนี่ โผล่มาแล้วนะครับ นี่ปลากระทุงเหวครับผม สุดยอดครับได้เห็นตัว ชัดๆแล้วนะครับ นี่นะครับปลากระทุงเหว แม่น้ำลพบุรีนะครับ นี่นะโชว์ตัวแล้วนะครับ ดูใกล้ๆครับ มีหลายตัวเลยนะครับไม่ใช่ตัวเดียวนะครับมาเป็นฝูงเลยนะฮะนี่ ไม่รู้ว่าเป็นปลากระทุงเหวหรือจิ้มฟันจระเข้นะครับ เรียกอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ มาหลายตัวเลยนะครับหน้าท่อนี้นะครับ ดูนะครับ เพียบ นี่โผล่มาอีกตัวแล้วนะครับนี่ใกล้ๆนะครับนี่ โอ้โหปลากระทุงเหว นี่นะครับปลากระทุงเหวนะครับปลาหายากนะครับปัจจุบันหายากมากเลยนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปลาจิ้มฟันจระเข้นะครับ นี่นะฮะหลายตัวเลยทีเดียวนะครับนี่ มาอยู่หน้าท่อนะครับที่แม่น้ำลพบุรีนะครับนี่ คือท่อระบายน้ำนะครับ ปลากระทุงเหววันนี้มาเป็นฝูงเลยนะครับน่าจะมาดักเหยื่อลูกปลานะครับนี่ ครับเดี๋ยวจะลอง จับขึ้นมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ได้แล้วครับนี่เป็นไง <laughs> ฝีมือไหมครับ นี่ เหมือนม้าน้ำเลยนะครับนี่
เก่งนะ เชื่องเลยปลาเนี่ย
มือต้องไวนะครับ มันจะกัดผมหรือเปล่า
ไม่กำไม่กำ
นี่ครับปลา กระทุงเหวหรือปลาไม้จิ้มฟันจระเข้
เขาเรียกปลากระทงเหว
ปลากระทงเหวอ่ะ
ปลากระทุง
กระทุงอ๋อนึกว่ากระทุงกระทงเหวใช่ไหม
ปลากระทงเหว
เหมือนกระทงร่มอ่ะ นี่ดูใกล้ๆครับผม นี่นะครับปลากระทุงเหวเมื่อกี้จับขึ้นมาได้นะครับนี่ นะ
ใช้วิชาอะไรวะดัชนี
ใช้วิชาดัชนี
นิ้วดัชนี
นิ้วดัชนีคีบขึ้นมานะครับนี่ เดี๋ยวจะรีบปล่อยนะครับปล่อยดีกว่านะครับ
นี่ปล่อยตรงตื้นนี่ไงเดี๋ยวมันก็ไปเองเนี่ย
ปล่อยตรงตื้นใช่ไหมครับ นี่ฮะ เลื้อยเป็นงูเลยครับไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับปลาจิ้มฟันจระเข้นะครับก็น้ากบจับขึ้นมาให้ดูเห็นกันชัดๆเลยนะครับเป็นไงนะครับ รูปร่างค่อนข้างแปลกตาเลยนะครับ ก็หากเพื่อนๆท่านใดไม่เคยพบเคยเห็นในตัวเป็นๆนะครับก็สามารถดูในคลิปวิดีโอ ของน้ากบได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องน้ากบ Nakrob Samurai ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย เล่นหน่อยเล่นหน่อย เอาละครับน้าเลินตกชิงหลิวเล่นแต่เช้าเลยตัวแรกด้วยนะครับสายใหญ่นะนี่
จับขึ้นมาเลยนะกบ
โอ้โหนี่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 
เอาขึ้นมาเลยบืดขึ้นมาเลยนั่นน่ะ
นี่นะครับ สุดยอดโอ้โห ปากกาไซส์ครึ่งโลมาแล้ว โอ้โหนี่ชิงหลิว
ใช้วิชานิ้วดัชนี
นี่นะครับ และนี่คือผลงานการดักลอบ ปลาน้ำขึ้นนะครับ ก็น้ำจะเริ่มท่วมแล้วนะครับ ก็เลยเอาลอบไปลองดักดูนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ปลาแปลกๆไปประมาณ2ตัวนะครับ ตัวอย่างเช่นปลาสวายนะครับ รูปร่างแปลกมากเลยนะครับ เป็นปลาสวายช๊อตบอดี้นะครับ รวมทั้งปลาตะเพียนด้วยนะครับ รูปร่างกลมบล็อกเลยนะครับ ส่วนปลาอื่นๆก็จะมีปลาตะโกกนะครับไซส์โตขึ้นมาแล้วนะครับ รวมทั้งปลานิลนะครับปลานิลก็โตขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีปลาหมอตะกับปลาหมอไทย ปลาสลิดปลากระดี่นางกระดี่หม้อนะครับ ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ปลาช่วงน้ำท่วมนะครับผม